เหตุการณ์นองเลือดครั้งสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือที่ได้รับการขนานนามว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ตั้งแต่เข้าร่วมการทำรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้มีการก่อตั้งคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่ารสช.ขึ้น โดยการนำของพลเอกสุนทรคงสมพงษ์และพลเอกสุจินดาคาประยูรเป็นรองหัวหน้าคณะ พลเอกสุจินดาคาประยูรขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคสามัคคีธรรมซึ่งมีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับการเลือกตั้งเข้ามามากเป็นอันดับหนึ่งได้เตรียมการให้นายณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่เนื่องจากเหตุผลบางประการทำให้นายณรงค์วงศ์วรรณไม่สามารถเข้ารับตำแหน่งนายกนายกรัฐมนตรีได้ พรรคพันธมิตรทั้งห้าคือพรรคสามัคคีธรรมพรรคชาติไทยพรรคกิจสังคมพรรคประชากรไทย และพรรคราษฎรจึงสนับสนุนให้พลเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตอนนี้เราก็จะมาลำดับเหตุการณ์กันนะครับ วันที่ เจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีที่เข้าดำรงตำแหน่งได้เกิดกระแสการคัดค้านอย่างรุนแรงจนลุกลามขยายวงกว้างจากกลุ่มนักศึกษาและกลุ่มประชาชนและกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆนะครับ วันที่ แปด เมษายนร้อยตรีฉลาดวรฉัตรเริ่มการอดอาหารประท้วงที่หน้ารัฐสภานะครับและประกาศจะอดอาหารไปจนกว่านายกรัฐมนตรีที่ได้รับมาจากการเลือกตั้งนั้นจะเข้ารับดำรงตำแหน่งอีกครั้งนะครับ วันที่ เก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคที่ไม่สนับสนุนให้คนกลางหรือคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือพรรคความหวังใหม่พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังธรรม และพรรคเอกภาพ ได้เปิดการปราศัยต่อต้านที่กรุงเทพมหานครโดยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและก็พลตรีจำลองศรีเมืองนะครับหัวหน้าพรรคพลังธรรมได้ประกาศตัวเป็นแกนนำคัดค้านการดำรงตำแหน่งนายกนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูร วันที่ สิบหก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วันนัดประชุมวันแรก ของสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคฝ่ายค้าน สี่พรรคคือพรรคความหวังใหม่ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังธรรมและพรรคเอกภาพ ได้พร้อมใจกันแต่งชุดดำเพื่อไว้ทุกข์ไว้อาลัยให้กับความไม่เป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังธรรม ถึงกับถือตะเกียงเข้าสภาผู้แทนราษฎร วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรจัดตั้งคณะรัฐมนตรีได้สำเร็จโดยมีรัฐมนตรีหลายคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวัน ซึ่งถูกคณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ายึดตำแหน่งโดยอ้างว่ามีการคอร์รัปชันอย่างรุนแรงแต่พลเอกสุจินดาคราประยูรได้นำเข้ามาดำรงตำแหน่งเพื่อความมั่นคงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อมาพรรคร่วมฝ่ายค้านและกลุ่มอื่นๆที่เคลื่อนไหวทางการเมือง ได้ประชุมเข้าร่วมกันเพื่อเปิดปราศรัยใหญ่ในจุดต่างๆโดยจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าและต้องการปิดโอกาสในการสืบทอดตำแหน่งของคณะรสช.และเป็นการเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จนในที่สุดกลายมาเป็นประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น ในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลตรีจำลองศรีเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพขณะนั้น และหัวหน้าพรรคพลังธรรม ประกาศอดอาหารประท้วง และมีประชาชนเข้าร่วมการประท้วงอดอาหารอย่างเป็นจำนวนมาก ในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐบาลแถลงนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินต่อรัฐสภาในการประชุมร่วมกัน ของรัฐสภาสมัยสามัญครั้งที่หนึ่ง โดยถูกโจมตีจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้าน และผู้ที่ไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ส่วนบริหารหน้ารัฐสภามีประชาชนนะครับมาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง ต่อมานะครับการประท้วงได้ลุกลาม เมื่อมีการย้ายเข้ามาชุมนุมหน้าท้องสนามหลวง และถนนราชดำเนิน อันเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เกิดการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายประท้วงกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่สู่ที่ถูกส่งมาควบคุมสถานการณ์นะครับ จนเป็นที่น่าวิตกกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์นองเลือดขึ้น และแล้วเหตุการณ์สำคัญของการเมืองไทยนะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับนำกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนย้ายจากท้องสนามหลวง มุ่งหน้าสู่รัฐสภานำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างฝ่ายประท้วงกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ถูกส่งมาควบคุมสถานการณ์ ได้เกิดการต่อสู้ปะทะกันอย่างยืดเยื้อยาวนาน เป็นเวลา สี่วัน สี่คืนนะครับ จนประชาชนได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก พลตรีจำลองศรีเมืองและกลุ่มนักนิสิตนักศึกษานะครับ และประชาชนนับพัน ได้ถูกจับกุมนะครับในเหตุการณ์ครั้งนั้น ซึ่งได้รับขนานนามว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เหตุการณ์พฤษภาทมิฬก็ได้สงบลงนะครับ ได้ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ซึ่งทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรมติลสุรานนท์ประธานองคมนตรีและทัพบุรุษ นำพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรี และพลตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้านะครับ รับพระราชกระแสรับสั่งพร้อมกันนะครับ ณ ตำแหน่งจิรดาระโหฐาน เพื่อแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเลวร้ายลงนะครับผม และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พลเอกสุจินดาคราประยูรประกาศลาออกจากจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีนายมีชัยฤชุพันธ์รักษาการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อมีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรจึงสิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบนะครับ ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ